ไปไปเสร็จเลย เสร็จแล้วยังเสร็จยัง เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดี พี่พี่น้อยทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ ผมผมเห็นไอ้พี่ เอฟ ซี เข้ามาเยอะผมเลยจะมาผมจะมาเปิดหมวกก่อน อ่าผมมาเปิดหมวกก่อนแล้วผมผมยืมผม ผมยืมซอหน่อย ไม่ได้ตังค์ขาไม่ไหว ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยวันนี้มันเยี่ยมตลาดเฮียชัยหนูมันเป็นยังไงวะ เอ้ย น้องเต๊ะน้องเต๊ะ น้องเต๊ะอยากกินไส้ทอดตรงนู้นหรือเปล่า
ไป
ฮะ
ไปมองตรงนั้นสิ
อะไรอ่ะ
มืดจะตื่นเลยไม่เห็นอะไรเลย
ครับ เอ้ยอยากกินหรือเปล่าน่ะอยากกินหรือเปล่า
ช้างหรือลิโอ
โอลีไง เอ้า
ไม่ เราเราแสดง เอ็ม วี อยู่
เอาเหรอ
ไป
อะไร โอ้ย ตะกี้เดียดคักว่ะ
ไปไปอยากได้ดาวดวงนั้นไหม
ดาวอะไรอ่ะ ไม่เห็นดาวเลย
ไม่
ไหนมาเดินเดินดูทางนี้
ไป ไปอยากได้ดาวดวงนั้นไหม อยากได้
จะไปเอามาให้เหรอ
แป๊บหนึ่งไปดมกาวก่อน
ได้ได้ได้
ไป
อะไร
เรารอวันนี้มานานแล้วนะ
รอวันนี้คือวันอะไร
วันที่ไปเลิกกับไอ้หน้าตีนั้นน่ะ
เออไอ้หน้าตีมันเป็นมันเป็นคนยังไง
ไอ้นักร้องคนนี้มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละกูว่าแล้วเนี่ย
เขามาเปิดหมวกฮะ
ไป ต้องการเท่าไหร่
ต้องการเท่าไหร่เท่าไหร่คืออะไรอ่ะ
ค่าดองอ่ะ
อ๋อค่าดองเหรอ ก็ ก็ยังไม่รู้นะตอนนี้ค่าดองอ่ะ
โลโลเจสโล ฮัลโหล
ถึงเขาไม่มี